มีหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามานะครับ หากเราต้องการจะสร้างบ้านด้วยเสาสำเร็จเนี่ย เราควรจะขุดความกว้างคูณความยาวคูณความลึกอยู่ที่เท่าไหร่ วันนี้ผมจะพามาชมบ้านอีกหนึ่งหลังที่ผมจะใช้เสาสำเร็จในการสร้างเป็นเสาขนาด แปด ศอกหน้า หก นะครับ บนพื้นที่ขนาด เจ็ดจุดห้า เมตร คูณ สิบสอง เมตร ถ้าคิดออกมาเป็นตารางเมตรนะครับ เท่ากับ เก้าสิบ ตารางเมตรพอดีนะฮะ หลังนี้ที่ผมกำลังทำการสร้างอยู่นะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์นไม่ใช่บ้านลูกค้า เป็นบ้านของผมเองที่ผมจะทำการสร้างและอยู่เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างความยาวและความลึกของหลุมกันนะครับว่าผมขุดไว้เท่าไหร่นะครับ หลุมที่ขุดไว้ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งทั้งสองด้านเนี่ยมีความกว้างคูณความกว้างหรือว่าด้านคูณด้านเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ ในส่วนของความลึกเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เซนเหมือนกันนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าทำไมผมขุดความลึกแค่นี้ขุดความกว้างแค่นี้นะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ บนพื้นที่ที่ผมกำลังสร้างอยู่เนี่ยที่ดินที่ผมสร้างอยู่นะครับได้ทำการถมดินไว้เป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ที่ดินผืนนี้นะครับมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษของผมนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยไม่มีทางทรุดอย่างแน่นอนนะฮะใครที่จะสร้างบ้านด้วยตัวเองนะครับและประเมินที่ดินของตัวเองไม่เป็นว่าที่ดินของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนดินแบบไหนนะครับและหากเราสร้างแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับอาจจะสร้างความเสียหายให้เราในอนาคตได้นะครับเพราะว่าบางพื้นที่นะครับที่ดินเนี่ยอาจจะมีการทรุดตัวอาจจะไม่เหมาะกับการใช้เสาสำเร็จแบบนี้ในการสร้างนะครับถ้าที่ดินบริเวณใกล้เคียงหรือที่ดินของเรามีการทรุดตัวอยู่บ่อยครั้งนะครับการที่เราจะสร้างบ้านได้เนี่ยอาจจะต้องใช้บริษัทรับเหมาสร้างบ้านให้วิศวกรออกแบบให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าพื้นที่บางจุดเนี่ยจำเป็นต้องตอกเสาเข็มก่อนที่เราจะทำการขึ้นเสาขึ้นตอหม้ออะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราสร้างแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับสร้างเองแบบไม่ประเมินอะไรเลยนะครับอาจจะสร้างความเสียหายกับที่ดินและตัวบ้านในอนาคตได้นะครับความลึกที่ผมขุดไว้หกสิบเซนตรงนี้นะครับจะมีการเทลีนความหนาอยู่ที่สิบเซนติเมตรเพื่อเป็นฐานรองรับตัวเสาอีกทีหนึ่งนะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับลองไปปรับใช้ที่หน้างานดูนะฮะ